สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะฮะจะมาพูดถึงตัวอาวุธอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้นิยมมากนักนะครับแต่ว่ามันก็เป็นอันหนึ่งที่ดูทุบแล้วมันสะใจนะครับแล้วก็รวมถึงว่าถ้าคุณจะลงนะครับนะกิจกรรมท้าทายอาวุธที่จะวันจันทร์วันอังคารเนี่ยคุณก็ต้องใช้ไอตัวค้อนล้มนี่อยู่แล้วนะครับ เนาะอ่ะเราไปดูกันนะครับค้อนล้มก็ตามชื่อนะครับก็เป็นตัว อาวุธนะครับที่ status หลักมันคือการล้มล้มล้วนๆเลยนะครับซึ่งความดีงามของไอ้ค้อนล้มเนี่ยมันคือ smite นี่แหละเพี้ยอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับซึ่งหลายๆตัวเนี่ยถ้าโดน smite ไปมันก็จะติดหน้าแดงนะครับดังนั้นเวลาเรา นะครับกระโดดทุบหนึ่งทีนะครับแล้วก็ เนี่ยใช้ skill พวกนี้นะครับมันก็จะทำให้ล้มง่ายมากกว่า Demi-Rune นะครับหรือขวานแล้วก็ตีเพี้ยอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงต้องออกตัวว่าค้อนผมอะนะครับก็มีแต่ค้อนเป็นค้อนแรกปกตินี่แหละนะฮะส่วนค้อน Legend มันแบบ มันก็ N1 อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้อัพต่อ skill ก็นิดๆหน่อยๆครับก็ไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยแต่ไปตีตัวอ่อนมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับนะอันตัวค้อนล้มนะครับก็จริงๆเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ได้นะครับค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็พลิกแพลง นะครับ กับสหายได้หลายตัวมากเพราะว่ามันมีหลายสหายหลายตัวที่มันมี status ล้มนะครับอยู่นะฮะเลดี้เกก็มีล้มนะครับจิแกนติกก็มีล้มนะครับไอนิกิมี อะไรกันทิกิก็มีโลวินก็มีทูเมนัสก็มีอาร์เคนก็มีเยอะนะครับ status ล้ม ของที่มันซ่อนอยู่แล้วก็เป็นตัวหลักของตัว ล้มเนี่ยเยอะเห็นไหมเนี่ยมีไวโทรนะฮะ ล้มถึงคอล้มเนี่ยเวลาที่เป็นหินก็สามารถตีทุบได้นะครับปัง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 ได้ด้วยนะครับไอ้นี่ก็มีล้ม นะครับไอ้นี่ล้มหนักเลยไอ้นี่ก็ล้ม นะครับฟิลิปป้าไม่มีโลวินเนี่ยถ้าปกติมันก็ล้มเนี่ยไอ้นี่ก็มีทุ่งน้ำแข็งนี่ก็ล้มนะครับ ไอ้นี่ก็ล้ม มันล้มเยอะจังวะก็เยอะนะเนี่ย ทำไปเล่นไปนะครับเยอะอยู่นะเนี่ยนะครับดังนั้นก็เราก็จะทำ skill ไว้ทำแบบ เหมือนแบบว่าเราสามารถ combo กับตัวสหายได้หลากหลายนะครับแล้วมาดู skill ฮะ skill ที่ดีของมันนะครับคือ smite นะครับ คือแบบเริ่มมาก็กระโดดฟาดได้เลยเป็น skill ที่แบบไม่ต้องมานั่งแบบรอเกจนะครับคือแค่มาถึงระยะผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็จะประห่างกันประมาณหนึ่งพอดีพอดีนะครับก็จะโดดทุบนะฮะซึ่ง มันจะมีโอกาสทำให้ติดหน้าแดงด้วยนะครับในมอนหลายๆตัวนะครับก็ทำให้เวลาเราไปทำ combo stun ต่อเนี่ยมันจะ stun ได้ง่ายนะครับเนาะเราก็จะมี skill นะครับนะฮะที่มันวนคอแล้วก็ทุบปึ้งนะครับก็ติดสถานะล้มง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่าตัวขวานะ ขวานนะครับ นอกจากไปตี Primal Web ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ เพราะมันเป็น stun อันเนี้ยนะครับ ซึ่งมันก็ combo ได้เยอะแหละ แต่ว่าแบบมันก็จะขัดใจในการเล่นนะครับ <laughs> นิดนึงนะครับ เราก็เลยจะชอบแบบ ไอตัวนะครับ ไอตัวค้อนล้มนี้มากกว่านะครับ เพราะว่าสมมุติว่ามันแบบศัตรูมันเหลือนิดนึงเราไม่ได้เรามันไม่ติดลมใช่ป่ะเราก็ใช้ Whirlwind เนี่ยทุบอีกทีดึงปึ้งนะครับ แต่ว่าไม่ได้หวัง damage จากมันมากหรอก เพราะว่าถ้าติด status เราก็ใช้2อันนี้นะครับนะ skill นะครับที่แรงๆของมันก็ Heavy Press 1นะครับนะเป็นนะครับ skill ที่ตีแล้วจะทำให้ติดรอยด้วยนะครับ แต่ว่ากระตุ้นการทำงานด้วยสภาวะล้มนะฮะนั้นโลวินยิงทูเมนัสกลิ้งใส่นะครับ หรือเจอนิกินะครับ ปล่อยพลังฮาโดเคนใส่นะฮะล้มเสร็จปุ๊บ หรือว่า skill เราด้วยแหละนะครับ ก็ใช้ Heavy Press ได้เลยนะครับ แล้วก็มี Drowning Blow นะครับ Drowning Blow เนี่ยนะครับ จะใช้กับศัตรูที่เหมือนแบบเหมือนไม่ได้ล้มอ่ะแต่ว่าติดหิน หลักๆก็คือจะเป็นติดหินกับติด stun นะตอนนี้นะครับไอ้ติดตรึงเนี่ย ตอนนี้ยังมีแค่ไอ้นั่นอยู่อ่ะ มีแค่ไอ้เมเทโอล่าครับที่มันพ่นไฟแล้วมันก็จะไปจิบจับตรึงอะไรอย่างนี้นะฮะนั้นก็จะได้ใช้กับลูซินด้านะครับ ที่เป็นสาย ที่เป็นทำให้แช่หินได้ แล้วก็สาย stun ทั้งหลายนะครับ ก็เยอะเลยทีนี้นะครับฟิลิปป้าทิกิอะไรว่านไปนะครับ ว่าไปว่ามานี่มันเหมาะกับทิกิมากเลยนะ เพราะว่ามันมีทั้ง stun ทั้งลมนะครับ ก็สามารถใช้ combo ได้ทั้ง 2 อันนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า Heavy Press แรงกว่าอยู่แล้วนะครับ ดูตัวหน้าก็รู้นะครับ ผมมองว่านี้มันแรงกว่านะครับ แต่ว่า Heavy Press เนี่ย ถ้าใช้ไม่ดีนะครับ คุณมีโอกาสว่าวสูงโดยเฉพาะเวลาไปตีอีควินัสนะครับ นะ เวลาเราตี มันมีดาวไหมลองดูสิ อ๋อ ได้งั้นเอาคอนนี้ไปตบกัน นะครับทำไปเล่นมันว่าวง่ายนะครับ เดี๋ยวผมใส่แม่นยำลมกัน ในมีอีควินัสและขอฟาดสักทีหนึ่ง นะครับไอ้ skill ตีล้มของมันเนี่ยนะฮะ พอปะวะพอแหละ skill ที่แบบว่านะครับตี heavy press ของมันนะครับ ที่เวลาล้มแล้วก็ทำเป็น combo ได้เนี่ย บางทีมันว่าวนะครับ ต้องระวังนะฮะ คือคุณต้องแบบกลิ้งหลบหนึ่งที หรือทำเป็นตีธรรมดาหนึ่งทีแล้วถึงจะใช้นะครับ มันจะได้แบบ อันนี้ไม่ว่าวเห็นไหม นะครับ อย่างเงี้ยคือโดนเต็มนะอันนี้เห็นไม่เต็มเห็นปะ มันไม่ใกล้อะครับ ทุกคนเห็นไหมว่ามันไม่ใกล้ นะเทียบไปทีหนึ่งนะครับ จริงๆ ถ้าจะใช้ heavy press นะครับ ต้องแบบกลิ้งไปใกล้แล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็พัวอย่างเงี้ยไหมฮะโดนเต็มนะครับ อันนี้คือข้อเสียของ heavy press นะครับเรามาดู skill อ่ะ เวรกรรม จะให้ดูซะหน่อยนะครับ ส่วน skill ที่มันเป็นไอ้ skill ตีแล้วล้มอะนะครับ ตีล้มไอ้ Whirlwind เนี่ย มันลีลา อย่าไปหาทำมันมากนะครับ มันลีลานะครับ ใช้แบบเอาไว้เก็บเล็กเก็บน้อยได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ล้มจริงใช้ไอตัวสนับแข้งล้มดีกว่าฮะ ติดลมได้เยอะกว่าแล้วก็เร็วกว่านะครับเนาะเดี๋ยว skill อ่ะกูแข็งแล้ว เนี่ย ผมก็ใช่ไหมอันนี้คือชาร์จนะครับแล้วพอมันจะลงเนี่ยเห็นไหม ดูซิว่ามันจะติดหินไหม ไม่ติดด้วยถ้าติดหินนะครับคุณก็จะได้ skill อีก skill หนึ่งคือ Downing Blow ก็ตีฟาดปั๊บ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 พัวเข้าไปนะครับก็แรงเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องใช้คู่กับสไตล์สหายสาย stun นะครับหรือไม่ก็เป็นสหายสาย หินนะครับเหมือนลูซิด้านั่นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะเอาไอ้พวก stun มาแล้วกัน กิมาด้วย เตะ stun เลยอ่ะเอาให้ครบ นะครับ เอาให้ stun ให้ได้ นะครับมันก็จะมี Downing Blow โผล่มานะครับจริงๆก็แรงนะครับแต่ว่า ผมไม่ได้โฟกัสมันไม่ได้โฟกัสไออาวุธอดีมากนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะ ฟาดเลย ฟาดเข้าไป ชุดใหญ่ไฟกระพริบเปี้ยงป้าง ติดยัง เนี่ยเรียบร้อยติดแล้วแต่เรายังแข็งอยู่นะครับมันจะมี skill นี้จะไม่ค่อยว่าวนะครับ Downing Blow เนี่ยไม่ค่อยว่าวแต่ว่าอย่างที่ว่าแหละมันก็จะนะครับ ผมว่าตัวแรกตัวคูณมันนะมันเบากว่า Heavy Press นิดหนึ่งนะครับแต่ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับแต่ว่าก็ถ้าไม่ลงท้าทายนะครับบางทีก็ใช้ลูซินด้าเนี่ยนะครับในการลงท้าทายแล้วก็นะครับ เอาท้าทายอุ่นนะแล้วก็ทำให้ติดหินแล้วก็ใช้ตัวนี้ combo เวลาที่ Heavy Press มันยัง cooldown อยู่ก็ได้นะครับเรามาดูกันว่าเราจะใส่กับอะไรได้บ้างนะครับเนาะ อาวุธหลักของ Bone Crusher หรือค้อนล้มนะก็จะมี Regen นะครับแล้วก็มีน้ำแข็งกับสายฟ้านะอันนี้น้ำแข็ง แล้วก็สายฟ้า นะครับก็เหมือนเดิมนะฮะผมก็จะเฉยๆนะครับก็จะไม่ได้อะไรกับมันนะครับเพราะตีตามตีปกติก็สถานะก็ไม่ติดแล้วก็เวลาสถานะติดเย็นหรือติดสายฟ้าก็ไม่ได้มี combo นะครับเราก็เลยเฉยๆอันไหนก็อันนั้นนะครับก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าก็ใช่ไหมมันก็จะมี stat ต่างกันหน่อยนะอันนี้บวกกายภาพเยอะอันนี้บวกสายฟ้าเยอะนะก็ว่ากันไปนะครับ เราดูอาวุธรองดีกว่าฮะอาวุธรองก็นะครับอย่างที่เห็นว่ามันใช้ได้ทั้งสาย stun นะครับแล้วก็สายล้มนะครับซึ่ง ไออาวุธรองสายจับมันยังไม่มาเนี่ย สุดท้ายก็จะตอนนี้ดังนั้นตอนนี้นะครับก็จะใช้ได้กับ Stun Needle นะครับ กับ Deadly Rose นะฮะ สองอันนี้ ปืน ยากอ่ะจะยิงแล้วให้แตกแล้วฟิลิปป้าโยนค้อนนี่เหรอยากอ่ะอย่าเลย นะครับใช้สองอันนั้นเป็นหลักแล้วกันนะครับนอนอาวุธรองก็ประมาณนี้นะครับเกราะก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีบวก damage status แบบไม่มีบวก status หลักพวกนี้อยู่แล้วนะครับทั้ง stun ทั้งล้มทั้งลอยไม่มีอยู่แล้วนะครับก็สารพัดประโยชน์ก็ damage critical ไปนะครับตัว Holy Saver นะครับหรือว่า สมมติคุณมีค้อนเย็นค้อนความเย็นก็ถ้ามี Heat Defender อาจจะใส่ไปบวกนิดนึงนะครับหรือค้อนสายฟ้าก็ Venom Chaser นะครับเขียนชื่อมันจริงเลยนะครับนะหรือถ้าไปเอาไปบุกกิวอะไรก็ใส่เกราะที่มันหนาๆกว่านี้หน่อยนะครับก็ได้นะจ๊ะ สัตว์เลี้ยงสายล้มนะครับหนึ่งคือเยตินะครับ ไอเยติเนี่ย เป็น passive เลยนะ คือเข้าไปมันก็จะ boost damage ล้ม 20%ลดตลอดเวลานะครับ ก็ไม่ต้องไปนั่งกลิ้งไม่ต้องไปกด skill นะครับ อันนี้ตัวหนึ่งนะฮะ ที่เป็นสายล้มแบบจริงๆจังๆนะครับ ตัวที่2ก็คือ Troll นะครับ อันนี้ boost damage ล้ม 40% แล้วก็ไอ้กอบบินเนี่ย กอบบินสีฟ้าๆนี่ตัวนี้นะครับ boost damage ล้มตั้งแต่แรกนะครับ แต่ว่าเอฟเฟกจริงๆมันคือ stun นะครับ นะแต่ก็สะดวกดีก็ boost damage ล้ม 18% นะครับ ตั้งแต่ต้นนะครับ ถ้ามีก็ใช้ได้นะครับ คาม่านะครับมี 2 อันนะครับคาม่าก็มี 2 อันก็จะมีคาม่าหัวค้อนอันนี้นะครับ ก็ตรงๆเลย boost damage ล้มแล้วก็เวลาติดสถานรอล้มนะครับ อัตรา crit จะเพิ่มขึ้น 50% 3 วินะครับ ก็ใช้คู่กับเซต damage critical ได้เลย เพราะว่ายังไงก็ติด crit แน่นอนอยู่แล้ว 50% เนี่ยก็เยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็อันหนึงก็คือ ไอ้คาถาอยู่ไหนวะ ดามคอนดามคอนดามคอนอันนั้นหัวคอนนี่ดามคอน นะครับ boost damage ล้มนะครับนะไม่ยำ stun ด้วยนะครับ ก็เผื่อใช้ combo กับตัว stun นะครับนะ เวลาที่ศัตรูติด stun นะครับ ก็จะทำให้ศัตรูล้มง่ายขึ้น 50 เลยนะครับ แม่นยำเพิ่ม 50 โคตรเยอะก็คือยังไงก็ล้มมาฮะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้การเล่นล้มง่ายขึ้นไม่ต้องใส่อุปกรณ์เซตแม่นยำล้มนะครับ ก็ไป stun แทนเลยแบบนี้นะฮะนั้นเกมนี้ก็เห็นไหมว่ามันเล่นได้หลากหลายนะครับ มันโยงกันไปหมดสร้อยนะครับ ก็ถ้าสร้อย regen มันก็ Heavy Emperor แน่นอนนะครับ boost damage ล้มนะครับ boost อัตรา critical เลยว่ากันไป นะครับ ส่วนสร้อย นะครับอื่นๆนะครับ ก็ Weakness Picker นะครับจะเป็น regen นะครับ boost damage โจมตีหลังคุณก็กลิ้งไปหลังแล้วก็ตบขึ้นมานะครับ ใช้ Heavy Press ตบขึ้นมา boost damage แตกด้วย ใช้ค้อนพวกนี้มันชอบเกาะมันชอบแตก อยู่แล้วนะครับ แล้วอื่นก็ใช้ได้นะครับ Shadow เนี่ยใช้ได้หมดนะฮะ อันอื่นเนี่ยผมมองว่าถ้าไม่ใช่ตามท่าเช่นแบบค้อนสายฟ้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็สร้อยเย็น กับค้อนเย็นแค่นั้นเองนะครับ อันอื่นเนี่ย ไม่น่าจะได้ใช้อ๋อมีอันนี้มีอันนี้ นะครับ boost damage ล้มเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็คือใส่ไปก่อนได้แต่จริงๆเซตมันนะมันจะเอาไว้ใส่กับ Stone Breaker นะครับ ในอนาคตที่มันจะมา boost damage หิน boost damage ล้มด้วยนะครับ แม่นยำเป็นหินด้วย แต่ว่าแค่ใส่อยู่เดียวก็แรงนะครับ 77%ก็คือเยอะมากนะครับดังนั้นอันเนี้ยสร้อยเนี้ยถ้าไม่มี regen ก็ใช้ Backhand Knocker Pendant ไปนะครับ ตัวแหวนนะครับแหวน regen มีอยู่แล้วคือ Arm Parry นะครับ ผมเอาไปย่อยเละเทะหมดเลยนะ จริงๆมันต้อง N3 นะ ผมเอาไปย่อย <laughs> ไปทำอย่างอื่นเยอะเลยนะครับ ช่วงแรกไปโฟกัสสายล้มนะครับ เพิ่มระยะเวลาล้มด้วยนะครับนะแล้วก็ใบ Berserker นะครับ เห็นไหมเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย มันเพิ่ม critical เนี่ย เห็นไหมใช้หัวค้อนคาม่าหัวค้อนใช่ไหมเพิ่ม critical ก็ใช้บวกเนี่ยบวก damage critical ไปติด crit แน่นอนนะฮะ แล้วก็นะครับเซตแม่นยำลมก็คือ Mad Bearing นะฮะ มันมีแหวนอยู่วงเดียวนะครับ ที่เป็นแม่นยำลมคือ e Mad Bearing นี่แหละ บังคับเลยนะครับ นะฮะอันอื่นก็จะเป็นปกตินะครับ ก็จะเป็นแบบบวกธาตุบวกอะไรไปอย่างเงี้ยบวกสายฟ้านะครับก็ปกตินะครับ ทั่วๆไปไม่ได้แบบโดดเด่นมากมาย เข็มขัดนะครับ เข็มขัดก็นอกจาก Spirit Guardian ที่ครอบจักรวาลนะครับ ก็ คู่เซตมันก็คือ Mad Bear Bone Belt นะครับ ชื่ออ่านยากจังวะ แต่มันจะมี2เส้นนะครับ ก็แล้วแต่ละกันนะฮะ มีอันไหนก็อันนั้นนะผมว่านะ ลดเวลาล้ม 24%เนาะ ถ้าเจอตัวแรงในกิววอก็ตายอยู่ดีนะครับ ลด 24%ไม่ช่วยอะไรนะครับ ตับดับอยู่ดีนะครับแต่ว่าถ้าคนใส่อื่นๆหน่อยอาจจะช่วยนะครับเนาะอ่ะอันนี้ก็ ต้าน critical นะครับ ก็ใส่อันไหนก็ได้นะครับ คู่กับแหวนอันนี้นะครับ ก็จะเป็น level effect ของมันนะครับ ส่วน เข็มขัดอันอื่นนะครับ อันนี้มันไม่ค่อยใช้ได้จริงอะแต่ว่าก็ได้นะ อ่ะสมมติใครได้ค้อนเย็นแล้วก็แบบโหแบบว่าอยากจะแบบ จะ up ความเย็นเยอะๆก็ใส่ Blizzard Belt นะครับ ก็เนี่ยก็จะเป็นเซตเนี้ยนะครับ ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยนิยมหรอก ไปเซตแม่นยำลมแม่นยำ stun ดีกว่า นะครับแต่แม่นยำ stun มันก็อาจจะไม่เหมาะกับค้อนล้มเท่าไหร่นะครับแม่นยำ stun จะเป็นเซต Stone Heart อะ เซตเนี้ย เนี่ยมีหมดทั้งอันอะมีหมดเลยมีทั้งสร้อยมีทั้งแหวนมีทั้ง ตัวของเข็มขัดนะครับ แต่ว่า ผมเชียร์ Mad Bare Bone อะไรนั่นอะเซตล้มอะนะครับ มากกว่านะครับ สหายของเบอร์ได้เยอะเลยนะครับ stun ก็ได้ stun ก็มี skill ออกมา หินก็ได้ลมก็ได้นะครับ ดังนั้นได้เป็นแผงเลยโคตรเยอะเลย stun ก็อ่ะนักธนู stun นะครับ ไอพี่ Gigantic เนี่ย ผมว่าหลายๆคนน่าจะไม่ค่อยได้ใส่กับมันเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันแบบมันไปทางลอยซะเยอะกว่าเนี่ย นะครับลูซินด้านะอาจจะยังแบบ พอได้ใช้นะครับ โดยเฉพาะไอ Shadow Hell แบบด่านแบ็กมา ที่มันชอบหายตัวนะ ด่าน5เนี่ย ใช้ลูซินด้าตีกับ Shadow Raid มันชื่อเอาชื่อ Shadow Raid นะครับ จะกำจัดได้ง่ายนะครับ ก็คือเอาโล่สะท้อนก็ได้ หรือเอาโลลิแบบว่าทำให้มันหน้าแดงก็ได้ แล้วเอาลูซินด้าแช่แข็งแล้วตบนะครับแป๊บเดียวตาย นะครับ นอกจากนั้นสหายอื่นนะครับ ถ้าตัวแบบล้มตรงๆก็ RR Kane นะครับ แต่ล้มหนักๆเนี่ย ผมว่าทูเวนาเนี่ย number one นะครับณตอนนี้ที่ผมมองว่าหลายๆคนใช้ได้แล้วก็ทำให้ล้มเยอะก็คือตัวทูเวนาเนี่ย เห็นไหมมันล้มทั้ง <laughs> ล้มเพียบเลยนะครับ ก็ใช้ง่ายกว่าอาเคนเนี่ยมันฟาดสายฟ้าล้ม มันไม่เยอะอ่ะมันได้ ประมาณแบบเกือบเกือบครึ่งหลอดอ่ะแต่มันก็ไม่เยอะอ่ะไอเนี่ยถ้ามันหมุนแล้วโดนเต็มๆแล้วเกาะแตกหรือหน้าแดงนะครับติดล้มเลยนะทีเดียวนะ ไอนี้ได้จาก Guild War นะครับ แต่ว่า ผมก็ยัง skill ไม่เต็มอะไรไม่เต็มไม่อยากรีวิวมันมากนะเรายังไม่มีความรู้กับมันนะครับ โลวินนะครับเนี่ยโลวินมันก็จะสารพัดประโยชน์อย่างเงี้ยนะครับยิงทั้งติดเลือดทั้งติดลมอ่ะ มันก็นะได้ใช้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มี skill อย่างนี้ด้วยนะครับก็ถ้าศัตรู stun มันก็จะมาแบบทำให้ล้มเพิ่มอย่างเงี้ยก็เป็น combo นะครับเมโทล่าไม่มีล้มนะครับเลดี้เกเนี่ย แต่มาหวังผลล้มกับมันเหรอก็ไม่ง่ายนะครับเพราะว่า โอ้มันแบบแล้วมันจะไป combo เนี่ยมันไม่ง่ายนะครับในการ combo ขอล้มกับเลดี้เกมันก็พอใช้ได้ในบางเคสอะบางเคสที่แบบเราก็เรามีอะไรเงี้ยนะแต่ผมว่า ใช้โลวินกับทูเมนาดีกว่าไหมอะไรเงี้ยง่ายเล่นง่ายกว่าหรือว่าใส่ stun ไปเลยนะครับ เทโอนะครับ มีล้มอยู่อันนึงแต่ว่ามันไม่แรงอ่ะมันไม่ล้มเยอะขนาดนั้นนะครับมันเบาๆอ่ะก็เลยแบบอย่าไปขนาดนั้นเลยแล้วกัน นะครับ ทิกกี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับการต่อยล้มของมันคือต่อย step ที่3เนี่ยเอาเรื่องอยู่นะครับ ใช้คู่กับ skill ของคอนล้มนี่ก็สบายๆล้มไม่สบายๆแล้วเห็นไหมมี stun ด้วยนะจ๊ะ นะครับได้อยู่ ส่วนทิกกี้ นิกกี้เนี่ยนิกกี้นอหนูนะครับก็นะครับผมยังมีท่าบอลกิงกิปล่อยดราก้อนบอลนะครับแต่ว่าก็พยายามเดี๋ยวพยายามจะไล่เก็บอยู่นะครับก็ถ้ามีอันเนี้ยน่าจะทำให้ล้มง่ายขึ้นมากนะครับล้มด้วยลอยด้วยนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับคอนนะครับอ๋อ skill นะครับมาบอกเรื่อง skill นิดหนึ่งนะครับถ้า up ก็ up ไอ้ skill ที่เป็น combo ก่อนแล้วกันก็คือ2อันเนี้ยอยู่ที่เล่นสายไหนนะ Heavy Pace กับ Downing Blow อะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าด้วยเอฟเฟกต์มันมั้งผมรู้สึกว่า Heavy Pace มันแรงกว่านะครับส่วน Smite เนี่ย ถ้าเอาแบบทำให้มันแบบสถานะล้มมันเกิดขึ้นง่ายๆอย่างเงี้ย เลเวลมันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแต่ว่ายกเว้นว่า หลอดล้มเนี่ยมันใกล้เต็มแล้วแล้วคุณไป smite ซ้ำอันนั้นแรงคือหลอดมันล้มใกล้เต็มแล้วแล้วคุณไปตบซ้ำแล้วมันก็แบบหลอดล้มมันก็เต็มแล้วทะลักกันมาเนี่ยอันเนี้ยคือแรงเห็นไหมมันมีนี่ด้วยนะครับมันมี passive มันก็คือทำให้ ต้านเอฟเฟกต์สถานะน้อยลงนะครับบางทีหน้าแดงบางทีก็หน้าม่วงนะครับช่วยได้เยอะนะครับ เนี่ยผมไม่มี N3 ไงแม่งไอ้นี่มันก็เลยไม่แรงไง นะครับดังนั้นถ้ามี N3 เนี่ยไอ้ Downing Blow มันจะแรงขึ้นนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับลองไปใช้ดูนะครับ ที่เหลือก็ parry นะครับงั้น skill up นะครับผมว่า3อันนี้แหละ Evil Win เนี่ยผมว่าไม่ค่อยได้ใช้อ่ะลำบากอ่ะโดนตบก่อนนะครับศัตรูเดินหนีก็จบแล้วกว่าจะควงแล้วก็วางนะจริงๆมันชาร์จได้กดค้างคือชาร์จได้แต่ว่า ไม่ชาร์จก็ช้าอยู่ดี <laughs> มันก็ช้าอยู่ดีมันก็ม้วนแล้วก็ตกนะช้าอยู่ดีนะครับก็ตามนี้นะฮะงั้นก็3 skill เนี้ย up ก่อนแล้วกันแล้วแต่ว่า จะเป็นเคสไหนนะครับแต่ว่า combo ก็ควรนำไปก่อนนะครับไม่เลือก Downing Blow ก็ Heavy Press ไปแล้วกันนะครับประมาณนี้สำหรับการใช้ค้อนล้มหรือ Bone Crusher นั่นเองนะครับก็เป็นอาวุธที่สนุกสนานตีมันแล้วก็คุณได้ใช้ในการล้มศัตรูบางตัว นะครับประมาณหนึ่งเลยนะครับอ่ะสุดท้ายฝากนะครับฝากร้านนะครับ Guild Advent นะครับรับคนนะฮะเรื่อยๆนะครับมาตี Guild War กันนะจ๊ะกับ Guild Advent นะครับนะใครชอบ Guild War ชอบตีคนนะครับก็เรียนเชิญนะครับเนาะนะสามารถสมัครได้ที่ ท่านบุญนะครับ เจ้าบุญทุ่มได้เลยนะครับ เป็นหัวกิวนะครับ ผมไม่ใช่หัวกิวนะครับผมเป็นแค่ฝ่าย PR นะครับน้องก็มาทำคลิปให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่น Bone Crusher นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฝาก subscribe ด้วยนะ สวัสดีครับ